อยากมีความท้าทายใหม่ๆครับ ก็ มาอยู่ที่นี่ด้วยก็ มีเพื่อนที่เล่นในนามทีมชาติด้วยกันอะไรเงี้ยครับ ก็คุ้นเคยแล้วก็ อยากจะพาสโมสร เมืองทองประสบความสำเร็จครับ แต่จะทำให้สุดความสามารถกับสโมสรแห่งนี้ครับ แล้วก็จะพาทีมเมืองทองประสบความสำเร็จให้ได้ครับ
การก้าวเข้ามาในเลกที่สองแบบช็อกกองเชียร์แฟนบอลชาวไทยของอุ้มธีราทรบุญมาทัน ที่ย้ายจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดด้วยสถิติการย้ายทีมที่มากที่สุดในไทยลีกณเวลานั้น สร้างกระแสโซเชียลในเมืองไทยให้มีแต่เรื่องราวของกัปตันทีมชาติไทยวัย ยี่สิบหก ปีคนนี้เต็มโลกโซเชียลไปหมด วิถีของฟุตบอลทำให้เจ้าตัวได้กลับมาเล่นฟุตบอลในทีมที่มีเพื่อนร่วมรุ่นและรุ่นพี่จากรั้วอัสสัมชัญธนบุรีอีกครั้งหนึ่งทั้งพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา รูมเมทในนามทีมชาติ และกวินธรรมสัจจานันท์เพื่อนร่วมรุ่นสมัยวัยเยาว์ นอกจากนั้นเจ้าตัวยังได้ร่วมเล่นกับเพื่อนร่วมทีมชาติอีกหลายต่อหลายคน จึงทำให้การลงสนามนัดแรกของเจ้าตัว ไม่จำเป็นต้องปรับตัวมากนัก เสียงปรบมือและป้ายให้กำลังใจจากแฟนบอล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดที่เปลี่ยนจากเสียงโห่ธีราทรเมื่อครั้งเป็นคู่แข่งกลับกลายเป็นเสียงร้องต้อนรับเจ้าตัวอย่างอบอุ่น และเพียงการลงสนามนัดแรกในสีเสื้อ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเจ้าตัวก็ทำประตูแรกได้ทันที นี่เป็นการทำประตูที่เหมือนมีใครมาเขียนบทเขียนสคริปต์ไว้อย่างไงอย่างนั้น แม้การลงสนามในวันนั้นเจ้าตัวจะเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์แดนกลาง แต่ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าอุ้มธีราทรบุญมาทัน สามารถเล่นร่วมกับบาสพีรพัฒน์โนชยาได้อย่างลงตัว และเจ้าตัวก็ยังสามารถจ่ายแอสซิสต์ให้กับมาริโออันวาเรสทำประตูแรกของเจ้าตัวได้อีกด้วยในเกมนั้น เรียกว่าจบเกมนัดแรก อุ้มธีราทรบุญมาทัน เข้าไปนั่งอยู่กลางใจแฟนบอล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดได้อย่างหมดข้อสงสัย จากคนที่เคยเกลียด กลายเป็นคนที่ถูกรักขึ้นมาทันทีครับ แม้เจ้าตัวจะเข้ามาในเลกที่สอง แต่ความสามารถในการวางบอลของเจ้าตัวก็ยังคงเฉียบขาดเช่นเคย เมื่อจ่ายแอสซิสต์ให้เพื่อนทำประตูไปถึง เก้า แอสซิสต์
วาครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนำห่างออกไป
โอ้โหยัง
ทางซ้ายเกมเล่นไปแล้วครับธีรทรได้เปิดบอลโค้งเข้าเลยธีรศิลป์ยกมาธีรศิลป์อีกรอบโอ้โหเอาจนได้ครับนาทีเจ็ดสิบเก้าสอง อืมให้สั้นให้สั้นแล้วดูโอกาสแรกของฝั่ง เอส ซี จี เมืองทองโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีของครึ่งหลังครับ ซึ่งคนพลาดดูเหมือนจะเป็นชาคริตบัวทองด้วยครับ
เบตันเจาะไม่ได้ครับเสียทรล็อกเข้ามาแล้วก็ปั่นโด่งเข้ามาซิสโก้ขึ้นโขก หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โหประตูขึ้นนำของ เอสซีเมืองทองยูไนเต็ดมาแล้วครับธีราทรตั้งป้อมเปิดมาใหม่แล้วขึ้นโขกมาคริตันโอ้โหมา สองศูนย์ ครับ โอ้โหมงเด็ดขาดจริงครับคุณทัศศิวา
รองนะครับทั้งชนาทิพย์ทั้งดัสกร อ้าวดักได้ครับหน้าบ้านแล้วธีรศิลป์ได้โอกาสสับลูกนี้สองประตูต่อศูนย์เลยครับโอ้โหคราวนี้นี่ผมกริบครับ
แต่เพื่อน
มาแล้วแต่ตรงนี้ชนาทิพย์มาให้ธีราทร เปิดโด่งมาแล้วซิสโก้โคกหนึ่งหนึ่งครับ โอ้ยที่เมืองทองตีเสมอกระบี่ เอฟ ซี ได้สำเร็จครับย้อนกลับมาธีราทรใหม่ ธีราทรจับแล้วก็หยอดไปที่เสาสองอีกครั้งนี้โขกลูกนี้ก็หนึ่งศูนย์ครับประตูขึ้นนำไปก่อนครับโอ้คริสตัลซิวาครับ
และทำประตูเพิ่มได้อีกหนึ่งประตูจากการปั่นฟรีคิกด้วยเท้าซ้ายอย่างแม่นยำ
ธีราทรขยับเข้าไปแล้วก็ซ้ายลูกนี้ปั่นลูกนี้เป็น สามศูนย์ เลยครับโอ้โห แล้วปั่นนี่เล่นเอาเสาไกลเลยนะครับ โอ้โห
สองประตูกับเก้าแอสซิสต์กับการลงสนามเพียงแค่เลกที่สอง
เด็ดขาดจริงครับเท้าซ้ายของธีราทร
และพาสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดทวงแชมป์ไทยลีกกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง คือความยอดเยี่ยมของเจ้าตัวและเพื่อนร่วมทีม อุ้มคือการตอบโจทย์ของเดอะดรีมทีมได้อย่าง perfect นอกจากนั้นเจ้าตัวยังสร้างสถิติเป็นนักเตะไทยที่คว้าแชมป์ไทยลีกได้ถึง ห้า สมัย เทียบเท่ากับพี่อ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค และพี่แป๊ะพิชิตพงษ์เฉยฉิว ในวัย ยี่สิบหก ปีของเจ้าตัวเท่านั้น
ดูครับตัวนี้
ครับก่อนอื่นก็เลยก็ ไม่ไม่ได้หวังว่าจะเป็นแบบคนที่คว้าแชมป์ที่มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็รู้สึกดีใจครับที่สามารถ ขึ้นมาเทียบเท่าในในกับรุ่นพี่ๆได้ที่คว้าแชมป์ห้าสมัยอะไรเงี้ยครับก็ ส่วนตัวก็ต้องยกเครดิตให้ เอ่อ เพื่อนร่วมทีมในปีนี้ด้วยที่เล่นกันมาแล้วแล้วก็ทำให้ผมมี ส่วนร่วม ในในเลกที่สองแล้วก็มี แชมป์ติดมือเป็นแชมป์ที่ห้าสำหรับผมนะครับก็ต้องยกเครดิตให้เพื่อนร่วมทีมครับ เรื่องทำลายสถิติผมก็คิดว่ามันเป็น เอ่อ อนาคตเลยครับแต่ว่าผมก็จะไม่หยุด ในการที่จะคว้าแชมป์แน่นอนครับก็ในปีหน้าที่จะเล่นกับเมืองทองก็ หวังว่าจะพาทีมประสบความสำเร็จให้ได้ครับ
และด้วยบุคลิกที่ห้าวหาญใจสู้และเป็นผู้นำในสนาม และประสบการณ์ในเวทีถ้วย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกของเจ้าตัว น่าจะช่วยน้องๆและเพื่อนร่วมทีมได้เยอะมากขึ้น ในการกลับมาลงสนามแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีกครั้งหนึ่งของสโมสรเอส
ธีราทรยิงเข้าไปแล้วก็ซ้ายลูกนี้ปั่นลูกนี้สามศูนย์เลยครับ
ซีจีเมืองทอง ยูไนเต็ดในปีหน้าฤดูกาลสองพันสิบเจ็ด
แล้วปั่นนี่
ที่แม้ว่าจะเป็นงานยากแต่อุ้มธีราทรบุญมาทันก็เชื่อว่าโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานและเพื่อนร่วมทีม
เล่นทางเสาไกลเลยนะครับ โอ้ยิงเด็ดขาดจริงครับเท้าซ้ายของธีราทร
จะสามารถผ่านรอบแบ่งกลุ่มแบบยากๆไปได้
ผมคิดว่าเมืองทองก็ตอนนี้ก็มีระบบของพี่แบนที่ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็ เริ่มเข้าใจแท็กติกและคอนเซปต์ของพี่แบนที่พี่แบนต้องการเล่นอะไรเงี้ยก็คิดว่า ถ้า จูนกัน ไปเรื่อยๆจนเข้ารายการแชมเปี้ยนลีกเงี้ยผมคิดว่าเราก็มีลุ้นมีมีโอกาสเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราถ้าเรา keep ตัวผู้เล่นที่เป็นทีมชาติอยู่ในทีมอะไรเงี้ยที่เราเล่นมาด้วยกันในซีซั่นที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ มีตัวต่างชาติที่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็ผมคิดว่ามีโอกาสที่ผ่านรอบแบ่งกลุ่มแน่นอนอะไรเงี้ยครับ
ประสบการณ์ของเจ้าตัวในการผ่านเกมใหญ่ๆและยากๆจะถูกนำมาใช้ในถ้วยเอเชียปีหน้า
โอ้ต้องดูครับตรงนั้นโอ้โหเลือก
คำว่าไม่กลัวและสู้ได้
เลือก
คือสิ่งที่เพื่อนร่วมทีมทุกคนต้องท่องให้ขึ้นใจ
มุมนี้แต่ว่าเหนือกินครับ เออทศพรไม่เห็นบอลแน่นอนครับพอบอลผ่านกำแพงมาเนี่ยพุ่งไม่ทันแล้วครับ บอลเข้าหน้าต่างไปเลยโอ้มีส่วนกับรักษาประตูครับยิงหนึ่งจ่ายสองเลยครับธีราทรวันนี้
อย่างแรกเลยคือ ต้องกล้าเล่นกับพวกเขาก่อนอะไรเงี้ยคือถ้าเราแบบ ถ้าเราไม่กล้าเล่นในเมื่อเราคิดคิดมากว่าแบบ คือเหมือนแบบกลัวที่ ที่จะแบบ เสียบอลอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เล่นเป็นตัวของตัวเองอันเนี้ยคือ มันมันมันก็ยากที่จะเล่นกับเขาแล้วอะไรเงี้ยก็อย่างแรกเลยคือต้องไม่กลัวแล้วก็ต้องกล้าเล่นกับเขาอะไรเงี้ย
แน่นอนว่าปีหน้าคงจะเป็นเส้นทางที่ตื่นเต้นของเจ้าตัวและเพื่อนร่วมทีมที่ The Dream Team จะได้ On the Way ถนนที่ใหญ่และไกลกว่าเดิม ซึ่งเราในฐานะกองเชียร์ก็คงจะอดตื่นเต้นกับสิ่งที่เจอในปีหน้าไม่ได้ แต่คุณผู้ชมครับ เส้นทางต่อไปนี้ของเจ้าตัวก็คือการลงสนามรับใช้ทีมชาติในการคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชีย และป้องกันแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ที่อุ้มเองก็ยังไม่เคยได้แชมป์ถ้วยใบนี้ ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราจะต้องเจอกับทีมชาติออสเตรเลีย คำว่าไม่กลัวและสู้ได้จะเกิดขึ้นณสนามราชมังคลากีฬาสถาน ตำนานแจ็คผู้ล้มยักษ์อาจจะเกิดขึ้นในวันนั้นก็ได้ และนี่คือเรื่องราวสกู๊ปดีๆที่เมืองทองทีวีของเรานำมาฝาก นี่คือกัปตันทีมชาติไทย อุ้ม ธีราทรบุญมาทันครับ